อยู่ในช่วงของ การ ประชุมรวมรถรวมพลนะครับ เรามาดูภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆจะเห็นว่ารถนั้น เยอะจริงๆครับยังมาไม่ครบนะครับ นี่ฮะ ดูไปทางขวาก่อนนะครับ ยังมีมาเรื่อยๆนะครับหลายแถวเลยทีเดียวครับ เพราะว่าปีนี้ รถเยอะมากครับโดยเฉพาะรุ่นทีม นะส่วน คันนู้นสีไข่ไก่คันนู้นอันนี้เป็นรถผมนะครับ อันนี้เป็นรถผม ก็ให้ดู บรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆ นะ ภาพสวยจริงๆครับเพราะว่า อยู่มุมสูงนะครับ นี่ ปีนี้รถแรงเยอะเลยทีเดียวครับ เยอะมาก ส่วนแถวหน้า นี้เป็นรถการ์ตูน นี่ฮะ เป็นรถโอเพ่น อยู่แถวหน้าแต่เนื่องจากอยู่ไกลครับก็เลยแลดูมี รถน้อยครับจริงๆแล้วไม่น้อยครับ